ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นั่นแหละผมจะบอกให้ว่าตัวผมเฉยๆนะผมไม่ได้แบบอยากเลยจียอนมันก็แปลถูกของมันอยู่แล้วมันก็น่ารักอยู่แล้วนึกออกป่ะเฮ้ยอันนี้ผมหลายคนอ่ะบางทีมองดูจนลืมไปว่านี่คือทีมงานเราเราต้องสนิทกันเรารู้จักกันเยอะที่สุดดิใช่ป่ะถ้ามีอะไรไม่ชอบผมก็ด่าพี่แซมนี่ใช่ป่ะ จียอนน่ารักดิ ผมเป็นคนนี่ผมจะมาเลือกคนที่แปลแล้วผมจะเครียดทำไมใช่ไหมผมชอบอะไรที่มันเป็นแบบความจริงไม่ต้องแต่งเติมนะครับแล้วก็เป็นคำที่ตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายที่สุดนะครับเป็นอะไรที่ดีที่สุดมีความสุขที่สุดนะครับผม มีอะไรด่าก็เนี่ยอ่ะพี่เบลสวัสดีครับ พี่เบลเล่นกีตาร์ทั้งวันทั้งคืนครับ เฮ้
Hi.
ถ่ายได้ป่ะ I can you with me can นี่ผมจะพามาเจอสุดสวยที่สุด Hey girl you girl girl
สวัสดีค่ะ
น่ารักที่สุดนะครับโอ้โหก็มาเห็นทีเล็กหมดแล้วเนี่ย น่ารัก you sexy number one you sexy number one คนสวยขอไลฟ์ 1 minute ได้ป่ะ
Live 1 minute. Okay. I'm now 이거 뭐지? 이거
พี่กโบจิอ่ะ
뭐야?
อย่าสวยสวยสวย
이거.
กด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 เดี๋ยววันนี้ you ต้อง make up ชาลีโอเค
You don't make up?
you make up ชาลีโอเค
I'm now self makeup.
คือต้องบอกว่าวันนี้ผมจะเริ่มแบบว่ามีความธรรมชาตินะครับหนึ่งต้องบอกว่า
สวัสดีค่ะ Hi สวัสดีค่ะทุกคน
กามินเนี่ย กามินเป็นคนที่แต่งหน้า you แบบ make up good good อยู่แล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่ามีหลายคนคิดถึงในวันที่เขามัดจุกแล้วก็คิดถึง make up ที่มันดูธรรมชาติธรรมชาติของเขานะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างตัวผมก็จะ ปรับเรื่องนี้ให้แบบว่ามีความธรรมชาติปนไปบ้างส่วนวันไหนงานที่มันแบบจริงจังแล้วก็ค่อยค่อย make up จริงจังเนาะผมรู้สึกว่าอยากสบายๆ and now I'm เนี่ยคันจิโร่ because ชืดชืดชืดทั้งตัวอยู่เข้าใจคันจิโร่
Oh my god, Charlie.
ได้ชาลีอายแต่
Please, hospital.
ชาลีช่างมันแล้วครับตอนนี้ก็คือว่า today ชาลีก็ don't make up and hair you ต้อง make up for ชาลีโอเค
Charlie, please. Yes, I can. Okay, Charlie,
can today make up โจเกิม
but please, you today
ไปหาหมอโรงพยาบาล hospital โรงพยาบาล
hospital. โรงพยาบาล
ไม่เป็นไรหรอกคือหลายคือผมก็แพ้แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงแบบน่ารักน่ารักกันนะ ไป เจอกันขออนุญาตไปทำงานนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับการใช้ชีวิตแล้วก็ น่ารักน่ารักนะครับ ได้เดี๋ยวผมก็ไปทำงานให้ ล่ำลากันด้วยพี่หมีพี่หมีผมมางานสายนะครับวันนี้ <laughs> พี่หมีพี่หมีบ๊ายบายเลย บ๊ายบายเหงื่อแตกเจอกันเจอกันเจอกันเพื่อนๆคิดถึงทุกคนนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเจอแต่สิ่งดีๆเหงื่อแตกนะครับผมใคร แพ้นู่นแพ้นี่ก็ ค่อยๆคันมันนะครับเดี๋ยวก็หายนะครับอาทิตย์เดียวเดี๋ยวก็หาย เจอกันเพื่อนๆน่ารักน่ารักนะครับผมแผลที่คางไม่หายนะครับคางแตกนะครับ บ๊ายบาย ก็อยากสบายสบาย and now I'm เนี่ยคันจิโร่ because ชืดชืดชืดทั้งตัวอยู่เข้าใจคันจิโร่
Oh my God, Charlie.
ได้ชาลีอายแต่
Please, hospital.
ชาลีช่างมันแล้วครับ ตอนนี้ก็คือว่า today ชาลีก็ don't make up and hair you ต้อง make up for ชาลีโอเค
Charlie, please. Yes, I can. Okay, Charlie,
Can today make up โจเกิม
but please, you today
ไปหาหมอ หมอ โรงพยาบาล hospital โรงพยาบาล
hospital. โรงพยาบาล
ไม่เป็นไรหรอกคือหลายคือผมก็แพ้แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงแบบน่ารักน่ารักกันนะเออไป เจอกันขออนุญาตไปทำงานนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ กับการใช้ชีวิตแล้วก็น่ารักน่ารักนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ